สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GPD สำหรับวันนี้ผมจะมาทำการสรุปเนื้อหาโปเกมอนสเปเชียล เอาละเมื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มกันที่ภาคแรกสุดเลยกับภาค Red Green Blue เนื้อเรื่องเริ่มต้นที่เมืองมาซาระ เด็กหนุ่มอายุ 11 ปีที่ชื่อว่าเรดได้โชว์ขิงจับนิโดริโนให้ก๊วนเด็กๆดู โดยโปเกมอนของเรดที่มีอยู่ณขณะนั้นคือเนียวโลโซ หนึ่งในก๊วนเด็กๆนั้นได้แนะนำเรดให้ไปปรึกษาดร.ออคิดเพื่อทำให้เขาเก่งยิ่งขึ้น แต่เรดก็ปฏิเสธเพราะคิดว่าตนเองนั้นเก่งที่สุดอยู่แล้ว แหมนี่ไม่ดีนะครับ เรดได้เดินทางต่อไปยังป่าตะวันตกของเมือง และได้พบกับแก๊งล็อกเก็ตที่พยายามตามหามิวกันอยู่ ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าเรดณขณะนั้นไม่รู้จักมิว จากนั้นเรดก็ได้พบกับกรีนที่ใช้ฮิโตคาเงะกำลังสู้กับมิว สู้ไปสักพักกรีนก็สั่งเก็บฮิโตคาเงะกลับ เรดเห็นดังนั้นจึงส่งเนียวโลโซออกมาสู้แทน แต่ท่าปืนฉีดน้ำที่เรดใช้ใส่มิวกลับถูกสะท้อนกลับมาอย่างง่ายดาย จากนั้นมิวจึงหนีไป กรีนจึงบอกกับเรดว่าระดับพลังมันต่างกัน เขาจึงลามือออกมา เทรนเนอร์ที่คิดว่าตนเองแน่กว่าฝีมือจริง มักจะฉุดให้ตนเองวิบัติ แล้วกรีนก็จากไป เรดที่ช็อกกับความพ่ายแพ้จึงจำใจเดินทางต่อมายังศูนย์วิจัยของดร.ออคิด เมื่อเข้ามาเรดดันพลาดไปโดนปุ่มปล่อยโปเกมอน ทำให้โปเกมอนที่อยู่ในห้องวิจัยทั้งหมดหลุดออกมา เรดกับดร.ออคิดจึงต้องช่วยตามจับโปเกมอนทั้งหมดกลับมา ทั้งสองไล่จับโปเกมอนที่หนีออกมาจนมาถึงเมืองโทคิวะที่อยู่ทางเหนือ ฟูชิงิดาเนะที่เป็นตัวสุดท้ายได้เข้าไปในโรงยิมโทคิวะ เรดและด็อกเตอร์จึงตามเข้าไป และกล่อมจนฟูชิงิดาเนะยอมเชื่อง ทันใดนั้นโกลิกี้ที่อยู่ในโรงยิมได้เข้ามาจะทำร้ายเรดและด็อกเตอร์ แต่ก็ได้ฟูชิงิดาเนะใช้แส้เถาวัลย์ช่วยไว้ จากนั้นเรดจึงเปิดบานหน้าต่างให้แสงเข้ามา เมื่อเมล็ดพืชที่กลางหลังของฟูชิงิดาเนะได้รับแสงอย่างเต็มเปี่ยม ฟูชิงิดาเนะจึงปล่อยท่าไม้ตายที่ชื่อโซลาบีมออกมาจนโกลิกี้หมดสภาพการต่อสู้ ต่อมาดร.ออคิดจึงยกฟูชิงิดาเนะพร้อมกับของล้ำค่าอีกสิ่ง ซึ่งนั่นก็คือสมุดภาพโปเกมอน หรือที่เราเรียกกันว่าโปเกเด็กนั่นเอง จากนั้นด็อกเตอร์จึงแนะนำให้เรดลองไปยังป่าโทคิวะที่อยู่ทางเหนือของเมืองนี้ เมื่อเรดมาถึงเขาก็พบกับกรีนอีกครั้งที่กำลังตามจับกาลูล่าอยู่ ทั้งกรีนและเรดได้สังเกตเห็นสมุดภาพซึ่งกันและกันที่ด็อกเตอร์มอบให้คนละเครื่อง เรดจึงรู้ว่ากรีนคือหลานของด็อกเตอร์ตามที่ได้ยินมานั่นเอง กรีนได้สั่งให้ฮิโตคาเงะพ่นไฟใส่กาลูล่าและจึงพยายามจับ แต่ก็ถูกกาลูล่าปัดบอลทิ้ง เรดที่สังเกตเห็นความผิดปกติจึงส่งเนโลโซให้หยุดฮิโตคาเงะ แล้วจึงวิ่งเข้าไปดูหน้าท้องกาลูล่าจนพบกับลูกตัวน้อยที่กำลังติดพิษ เรดจึงใช้ยาแก้พิษที่หาซื้อได้ตามโปเกมอนช่วยรักษากาลูล่าจนหาย หลังจากนั้นการูล่าจึงจากไป คราวนี้เรดจึงได้สั่งสอนกรีนบ้างว่าการชนะคู่ต่อสู้ที่ไม่พร้อมมันน่าดีใจตรงไหน แล้วทั้งคู่ก็แยกจากกัน โดยเหตุการณ์ทั้งหมดดร.ออคิดได้แอบซุ่มดูอยู่ใกล้ๆ เรดที่ออกจากป่าโทคิวะเข้าไปยังเมืองนิบิทางตะวันตกได้พบประกาศจับพิกาจูหนูไฟฟ้าจอมซนจึงตัดสินใจไปร่วมด้วยช่วยจับ เรดได้ปะทะกับพิกาจู เรดได้ส่งฟูจิกิดาเนะออกมา พิกาจูที่ไวกว่าได้ใช้ท่าช็อกสายฟ้า แต่ก็ไม่เป็นผล เรดจึงสั่งให้ฟูชิงิดาเนะสวนกลับไปด้วยท่าผงนิทรา ตามด้วยโยนโปเกมอนจนจับติด หลังจากจับปิกาจูได้ เรดพยายามที่จะญาติดีด้วย แต่ปิกาจูก็ดื้อรั้นพยศใส่เจ้าของพอสมควร กรีนที่เดินผ่านมาเห็นได้เข้ามาเยาะเย้ยจนทั้งคู่เกือบจะมีเรื่องกัน แต่กรีนก็เบรกเรดไว้และบอกว่าทาเคชิหัวหน้ายิมของเมืองนิบินี้กำลังเปิดรับสมัครผู้ท้าชิง และท้าเรดแข่งขันว่าใครจะได้เข็มกลัดเทามาก่อนกัน วันรุ่งขึ้นเรดจึงเดินทางไปยังโปเกมอนเซ็นเตอร์เพื่อที่จะทำการฮิลให้เนียวโลและฟุชชี่ที่อ่อนแรงมากแล้ว แต่กลับต้องพบกับข่าวร้ายเมื่อโปเกมอนเซ็นเตอร์มีสภาพยับเยิน เนื่องจากมีผู้บุกรุกเข้ามาเมื่อคืน จึงทำให้ไม่สามารถเปิดบริการได้ เรดจึงต้องตัดใจเข้าแข่งที่ยิมนิบิด้วยสภาพโปเกมอนแบบนั้น ซึ่งมีเพียงปิกะตัวเดียวที่ยังฟิตปัง เมื่อเข้ามาแล้วเรดได้พบกับกรีนที่กำลังเข้าท้าชิงอยู่บนเวที โดยฮิโตะคังเงะของกรีนได้พัฒนากลายเป็นลิซาโดะไปแล้วในตอนนี้ ทันใดนั้นก็ถึงคิวแข่งของเรด เรดที่เห็นว่าปิกะไม่ยอมเชื่องจึงยังไม่เสี่ยงใช้ และแล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นระหว่างยอดเทรนเนอร์จากยิมนิบิที่ใช้โกลอน กับเรดที่ส่งเนียวโลออกมา เนียวโลที่เรดสั่งให้ชิงลงมือก่อน แต่โจมตีทีเดียวโกลอนอีกฝ่ายน็อกทันที เรดได้ใช้เทคนิคการโจมตีทีเดียวจอดจนผ่านรอบคัดเลือกมาเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ถึงรอบสุดท้าย ในการท้าชิงกับผู้นำลงยิมอย่างทาเคชิ ในช่วงก่อนแข่ง เรดได้ขอร้องให้ปิกาจูช่วยสู้สักครั้งหน่อย เพราะเหนียวโลและฟุชชี่ที่ใช้ต่อสู้ในรอบก่อนหน้าได้หมดแรงไปเรียบร้อย และแล้วการต่อสู้ชิงเข็มกลัดเทาก็มาถึง เรดได้ส่งปิกาจูออกมา ในขณะที่ทาเคชิได้ส่งอีวาก ทาเคชิได้แย้มเข้ามาก่อนด้วยท่าหินผาถล่ม ปิกาจูที่หลบหินบางส่วนไม่พ้นโดนไปก้อนหนึ่ง ได้ยั่วโมโหกลับมาทำร้ายเรด ทาเคชิที่เห็นดังนั้นจึงส่งอีวะเข้าโจมตีต่อด้วยท่าพุ่งหัวจรวด แต่เลดก็เอาตัวเข้ามาแลกช่วยปิกะไว้ได้ ปิกะที่เห็นความจริงใจอยากเป็นเพื่อนของเลดจึงตัดสินใจโจมตีอีวะกลับด้วยสายฟ้าฟาดอันรุนแรง ทำให้อีวากตัวแตกกระจายเป็นชิ้นๆ และชัยชนะก็ตกมาสู่เลดพร้อมกับเข็มกัดเทา